พี่เนี่ยพี่ผม
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Terraria นะฮะ วันนี้เราก็จะมาฆ่าบอสกันนะ คลิปนี้จะมาฆ่าบอสครับ โดยเฉพาะ บอสตัวแรก
เยส
อ้าวเหี้ย มีแขกรับเชิญสองคนนะครับ คือคุณนิกกับคุณเฟิร์นนะ ขอเสียงนะ
สวัสดีครับ
เร็ว ดีดี
อ่าแล้วก็เสกบอสมาแล้วครับ
ทวิตเอ้ยคือโอ้โห เฮ้ย
แต่ว่าแม่งไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
เราก็ได้ทำการเสกบอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาไงวะ ยิงมายิงมายิงมา
เฮ้ยยิงมัน
เอ้ย
โอ้โห
มันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง
อ๋อมันหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะหนีไปไหน
คลิปนี้ก็จะมีแต่การฆ่าบอสล้วนๆครับ อ้าวมานาหมด
เฮ้ย คุณไททันไททันมาแล้วแหวบจั่วจ้ะ
โอ้ยเป็นหวัดนะครับ ต้องขออภัย
เฮ้ยมันจะไปไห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 นอ่า กูโชว์ด้วยกันยิงเสียงเพลงใส่แม่งครับโอ้เหี้ย
แล้วเราประสานกันไม่มันนักรบเห็นพีนเป็นนะ
พอพอพอ
เออ แทง
จริง
แทงยาว แทงยาวแทงยาว
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แก๊งต้องแก๊งเราต้องแก๊ง
โอ้ยโอ้ย ตัวหนึ่งมันจะมาฆ่ากูแล้ว
นี่ เอาก็อะไรผมเฮ้ย
แทงแทงยาว
ไปกิน
แทงยาว แทงยาว แทง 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 ไอสัตว์แทง อื้อ แทง
โอ้โหนี่คนพี่พี่คืนจัดนะที่พี่ที่นี่ขวานป่ะ
ไททันดิไททัน
ปาปา
มาไทยโทรมาเดี๋ยวมาโทร
ปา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 
ไททัน เชื่อไททันครับ โอ้โห
เดี๋ยวมาโทรมาพี่ฮัลโหลครับ
เอาเหี้ยผิด ไอชิบหาย ไปเสกบอสอีกตัวหนึ่งมา
มาครับ
เอาแล้วไงมึง
เอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้ว
พี่
ครับ
นี่แม่งเถื่อนไอ้สัตว์เอ้ย
หายแล้วมึง
ไม่จำแล้วไง
ไม่ได้ครับ
หรือว่าเราต้องไปแอบในหลุมอะ
ครับ ครับ
เอ้ยแอบไปหลุมแม่งมุดได้เว้ย แค่ตัวตาเนี่ยกูจะตายไหน
เอ้ยอะไรวะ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 โอ้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ตัวตากู
ผมมีอารามเนี่ย
เฮ้ย กูจะตายอ่ะโอ้ยโดน
ตึกตึกตัว
เอ้ยจริงจริงเลยจริงสบายครับ
ไอ้ตัวตาเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย อื้อหือกิ๊กกิ๊กกิ๊กเสียงคุยอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้
ไปไหนแล้ววะ
skeleton ไล่ต่อยกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปไป
โอ้ยโอ้ย กูขอโทษ
เอื้อหลับ
กูขอโทษ โอ้ย สลาม โอ้ย
มีน้ำตากระดูกโอ้โหมาทุกอย่าง
หลับ
โอ้ย
อืม
อยู่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ โอ้ เออ โดนมือตบ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้เดี๋ยวโอ้
ลงไปนอนครับ เสียชีวิตหนึ่งนายครับ
ติดสองอ่ะ
โอ้เออ
กูหลับไปแล้วเอื้อกูหลับอีกแล้ว
เอาแล้วแต่กูอ่ะเอาเอาชิบหาย
แดกยาก่อนครับ ออกทางหน้าบ้านเดี๋ยว
โอ้โหดูดิแล้วแล้วถ้ามีคนเดียว
ยาวยาว แม่งตาย
กูเอาสลามก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้มีเลเซอร์ผม
ยาวไปยาวไป
สลามมันเยอะไปพอเนี่ย
ยาวไป ไอ้ ยาวไปยาวไป
ตามมันดิ
แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่รู้กูปามั่ว
เอาเหี้ย ปลาปลาปลาเออ ยิงมันยิงมันไอสัตว์ยิงมัน แล้วมันเหลือหมื่นสี่แล้ว
เอา
ไอตัวตา
พี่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 ดูหอยดูหน่อยผมผมก็โดนไล่
เอ้ยอีกตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วเว้ย แม่งตัวขาวแล้วโอ้ย
ถ้าเกิดมันมาหาผมนี่ไม่ตายป่ะ
ไอ้
ทำไมวะ
ยา
พี่นิก พี่นิก
อยากรู้ไหมอ่ะตามมาให้
มาหา เอ้ยอย่าว่า
ตายกู
โอ้มันตามกูอย่างเดียวเลยวะ
เฮ้ยผมไม่ตามผมเว้ยผมรอดแล้วไป
เออลงไปนอนครับโดนแม่งไล่ล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว แม่งกูหลับแล้วเนี่ย ฟื้นไม่มีแล้วหนีไม่พ้น้
โอ ย
อุ้ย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 เมืองไม่ตายสักทีเนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่าเข้ามา
ไม่ไหวแล้วต้องใช้ท่าจิ้วจิ้ว
โห
อืม
<laughs>
มันไล่ยาวมันไล่ยาวเลยพี่
สีสันแม่งสวยงามมาก
ตายแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะฟื้นเนี่ย
ตายก็
โอ้ยผมมันต้องมาหนีอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้กูโดนเหี้ยอะไรวะแม่ง
โอ้ยเต็มเลย ว่ะตาย
เอาลูกก็ตายตายก่อนนะลูกตายตายก็ตายแล้ว
แล้วใส่อะไรมาเยอะแยะ
โหแม่งโคตรเร็วเลย
เต็มที่เลย
ใส่มาสักอย่างเลย
ผิดพลาดทางนี้อีกเล็กน้อยเว้ยเล็กน้อย
ก็มีไม่ไม่สร้างไอ้ที่มาตัวไอ้ตัวไอ้อ้าวเฮ้ย
นอนเหรอ
ใคร
เออสร้าง
ยังสู้ไม่ได้เลยเอ้ย
ต้องสู้กับยักษ์เว้ยนี่ไม่ใช่ยักษ์เหรอ
เออ
นี่นี่ไม่ใช่ธรรมดาเฮียแม่งยักษ์บินไอ้สัตว์
โดนจ้วงทีเดียวตายเลย
นี่มันมอนแล้วเว้ย
มอนมอนนี่เหี้ย
มอน
อือ
มอนแหม่ยักษ์
อะไรวะ
สู้กับยักษ์ยังไม่ไหวเลยเฮียมันจะ
เฮ้ยไอ้ตัวกระดูกมันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนหรอก
ยิงแม่งยิงแม่ง
เออเอออ่ะ
ไอ้เหี้ยเออ
เออเอื้อ
บิน จงลุกโชยเฟรมไคเซอร์เอื้อ
หลับเฮีย
ไอ้เหี้ย
หลับไปตามๆกัน
เชิญแชร์อ้าว
หลับไปตามๆกัน
เออ โอ้โห
การสู้บอลครั้งนี้น่าจะยากน่าดู
เอ อ
โอ้ยไอ้เหี้ย
กูเกิดมาตายเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย
เกิดมา
<laughs> เดี๋ยวแต่มึงเลยกูก็เหมือนมึงกันแหละ กู
เดี๋ยวผม
กูไม่
ผมเป็นสุด
พี่นี่เกิดไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนไอ้สัตว์แม่งเกาะแรง
บอสแม่งแล้วบอสมือไปไหนแล้ววะ
ช่างมันเถอะพี่เอาตัวนี้รอดก่อน
เออ
เสียงดนตรี
เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย
สวยงามเหลือเกิน
นะเป็นความคิดกู
กระโดด
กูไม่ไหวแล้วอื้อไอ้เหี้ยคอขาด
ไม่ไหวแล้วตาย
เกิดมาคอขาดเลยแม่ง
อืมอืม
แม่งเถื่อนสัตว์
ไม่อยู่ไหนวะ
อืมนี่ไงข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
ปล่อยดาวมาแล้วไอ้เหี้ยมึงตายไอ้สัตว์มึง
ลงทันลงทัน กูยิงทีละหนึ่งเนี่ย
สวรรค์ลงทัน
ด้วยมาไล่ตู
กูตอดมันอยู่เนี่ยอืมอืมอืม
เอามาแล้วแต่ผมวะโคตรมี
กูหลับอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมาหากูแล้วเริ่มมาเหลือสี่พันเจ็ดแล้วสี่พันห้าสี่พันแล้วสี่พันสองสี่พันไอ้เหี้ยอื้อ
เออ ตายแล้วตาย
ปืนสามแอะตีกับพี่
กูโดนกัดอย่างเดียวเลยเนี่ย อื้อ เป็นผู้โชคร้ายอีกแล้ว
โอ้ยมาดิมาดิเลยมาดิ
กูหลับอีกแล้ว
โอ้ยแต่
คือว่าครั้งนี้คงไม่ไม่ work มา
work ไม่ work จะแพ้เพราะ
แม่งเสิร์ฟเสือกเสกมาเยอะไงเฮีย เงี้ยระมึง
กูสวรรค์ลงทันอยู่เว้ย
ลงทันเสกอะไรเยอะเลย ของใส่เกียร์ตูก็ได้ อ่ะอืมยิงสายไป
เฮ้ยเว้ยตายแล้วเว้ยตายยัง
เออเลยยังไม่ตายไม่ตาย
อ๋อ
เลยแค่เลยเก้าร้อยหัวสี่ร้อยห้าร้อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยเอาไอ้เหี้ยเลยตัวนึง
ไอ้ตัวยี่มีแค่เดินลงก็พอ
เอ้ยไปไปไปตายแล้วตายตายตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ย
ไททัน
ตายเลย
อัศวินอัศวิน
สักพักเดี๋ยวแม่งก็ตาย
ตายจริงว่ะ
แจ็คเดอะริปเปอร์ ตายมึงตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 
ตายเลยกูตายแทนไป
ตายเย้
ตายแล้วเว้ย
โอ้ยเหนื่อย
เลือดเลือด
ตายไหนเหี้ย
ข้าคือแจ็คคู่ปราบยักษ์ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ต้องเรียกไอ้ตัวทำไม
ไอ้ยี่นี่มันหนักสุดใครอยาก
ที่มันตายไปยังวะรอบที่แล้ว
เดี๋ยวนะมาน้องปลาอย่างเงี้ยวะ
เล่นมันก็เยอะนะไม่ใช่น้อย
นี่คือการหลายบ้าน
มือมันยาวไม่ใช่หรอกไม่ยิงยาก
ผมเอส อ่าผมขาวอ่ะ
โอ้มันมันล็อกเว้ยมันล็อกมันล็อก
ผมขาวอ่ะผมขาวอ่ะ ตัวหาหา
ยิงมันยิงมัน
กูนั่งตายอยู่คนเดียวเนี่ย
กูยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย ใจเย็นไอ้หนู ดาวตกดาวตก ตกมาดิ เออเออตกตกเลยครับ
เย้
การฆ่าบอสของเราครั้งนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงแต๋วมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไปมาแล้ว อ่ะหนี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 อีกห้าวิเราต้องทนอยู่ได้ยา สามวิไปแล้ววิ่ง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  เฮ้ยเรา อย่ารอทางนี้ดิ เอ้ยทางปลอมแม่งก่อน โอ้ย
วิ่งได้สัตว์
ไปแล้ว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 
โอ้ไอ้เหี้ยมือแม่งเป็นน็อตไอ้เหี้ย
พี่ขอโทษทีผมให้กำลังใจพี่อย่างเดียว
โอ้ย
เจ้ายิงไงฮะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้ย
โอ้ยถอยถอย โอ้ไททันอย่างเงี้ย มันจะมาทำไมเนี่ยมันตลก
จงรับไปซะ สีเขียว
อยู่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอาเหรอรอมาทางนี้ดิจะได้โดนสีเขียว
ก็เป็นกระสุนอะไรเงี้ย
ไม่เหมือน เหมือนไอ้นี่เลยอุกกาบาตเขียวอะไรเงี้ย โอ้ยกูจะตายแล้วอย่าอย่ามือมึงอะมือมึงอะอย่ามา
ตาย ไอ้เฟิร์ส
อ่าอะไรกูตายอ่ะ
เฟิร์สทำไมวะ
ผมผมยืนนิ่งผมเลือกของอยู่เนี่ย
เอ้ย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 เกือบโอ้ย
ไม่สนใจเลย พี่นิกกระสุนอะไรดีสุดอ่ะกระสุนปืนอ่ะ
ไม่รู้เลย
พี่นิกใช้อะไรอ่ะ
ผม เอาฟังเรื่องของเลย แม่งตีอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตาย
ลอง ไปนี่ดิ
ไปแล้ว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 เอ้ยกระจกจะทิ้ง
ลงไปนอน
เอาไปไม่ทันแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เออเออนี่ยังอยู่
ไอ้นี่ไงสัตว์ เขียวเขียวปล่อยเขียว
ไอ้เขียวเสวยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เอา
ไปไหนแล้ววะหนีไปแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาละมาพร้อมกับปืนใหม่
โอ้ยแน่จริงด้วยว่ะนี่เนี่ย
นี่ไง
ไปกินเอาไปกินเออเฮียโคตรเบาเลย เอามาทำไมวะ
ต้องมันจะมามาไปวะ
ทะลึ่งไง มันไปไหนแล้ววะ
ไปก็ ช่างมันพี่
สู้มันไม่ได้ไม่สะกิดแม่งเลยเฮียแม่งเลยหนีไป
แม่งเก็ตแตกมากเอาเฮียนี่มาเดี๋ยว
นี่ไงเนี่ย
น้องหนอนน้อยไอ้เฮียมันมาแล้ว
พี่พี่เล่นอะไรไม่ไม่ถามสุขภาพหน่อยเหรอมันโอ้โห
ไม่เป็นไรตัวหนอนนี่ฆ่าง่ายพี่ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวง่ายง่ายง่ายเลยก็ดูมันไง แต่พวกพี่แม่งเอาเอาไม่อยู่
อ้าวมัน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 ฆ่าง่ายผมยังพูดไม่จบฆ่าง่ายกว่าสลามพี่
มันมันถ้าหลบได้ก็ง่ายอยู่
ง่ายกว่าสลามพี่ <laughs> ยังพูดไม่จบยังพูดไม่จบ
ยากกว่าสลามอย่างเงี้ยกูว่า
ง่ายง่ายพี่มันติจมโดนโจมตีง่าย
เวลามันอ่อน มันง่ายนะถ้ากูไม่อยู่ข้างในอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีลูกมันจะง่ายกว่านี้เว้ย
ตัวเล็กๆตัวตัวเนี่ย
บอกตรง
มีทั้งลูกมีทั้งโตโตก็ยาวยาว
ปล่อยเขียวปล่อยเขียว
แต่ดูมันไม่เคยทำอะไรผมไงผมเป็นคนดีผมทำบุญมาเยอะ
อ่า โอ้ยโอ้โห
เออโดนกิน
อย่าไล่คุณหือ
โดนทะลวงเต่าไอ้เหี้ย
ผมมาไล่ผมมาเต็มเลยพี่
แต่ปืนฉลามอ่ะโหดที่สุดแล้วไอ้เหี้ย แม่งยิงเร็วสัตว์
โอ้ยมันไล่มาเว้ย
อย่าทำฉัน
ไม่แข่งไปช่วยไง
ดูดูดาวตกดาวตก
เอ้ย
จะเข้ามาเอื้อไอ้สัตว์
ฮิวฮิว เอื้อเอื้อจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ใช่มา
มันไล่จากว่ะ
หนอนใช่ไหมหนอนใช่ไหมจะตาย
กู จะตาย ตอนแรกกูว่ากูทำบุญมาเยอะนะพอกูทำบุญเยอะแม่งแม่งฆ่ากูอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไปก่อนเอ้ยรอดไป
เอาไงดีวะ
ปืน
เอ้ยเอื้อกู
ยอดครับ
เฮ้ยทำไมทำไมคุณคุณตายกันจังอ่ะโอ้ผมยังอยู่นานเนี้ย
ตาย มึงใส่เกาะอะไรของมึงวะเนี่ยมัน
อื้อไอ้เหี้ย
จัง
เกาะเงินไม่เกาะพี่กายดีกวีก
เกาะเงินไหนวะ
โอ้ยมาไล่แล้วไปแล้ว
ดูกูกูไม่ใส่เกาะกูเท่
โอ้ยลูกเบรกมันเว้ย
ยิงดิยิงดิ เออ
ตีตรงไอ้ตะขาบมันแหละตาลูกน้องไอ้ลูกมันเนี่ย
จริงๆแม่งก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกบอกตรง
พี่มาช่วยตรงนี้หน่อยเถอะ
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกกูเลื่อนน้อยเท่านั้นแหละ เอ้ยเอ้ย
มันมันโดนในเขียวกูว่าร้องอ่ะ
โอ้ยมันมาทางนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูตายอีกแล้ว
มึงกูโดนตัวเล็กฆ่า
ผม
เสียชื่อกูหมด
แล้วผมอ่ะตั้งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเลยนะ
อื
เอามาไล่ผมไม่เหงอะไรอีก
ม
เจอดาบดาวกระจายกูหน่อย
โอ้ยมันมาหาผมคนเดียวเลยเนี่ยโอ้โห
รู้จักเปล่าดาวดาบดาวกระจายอ่ะ แม่งกระจายไปไหนก็ไม่รู้
มาช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งห่วงแต่กระจาย
มาช่วยมึงอยู่เนี่ย
ไม่ได้ห่วงดาวกระจายครับห่วงดาบมัน ดาบเด็ดดาบกูพัง
เอาเอาอยู่มาเบียดมาเปลี่ยน
มันต้องบินตลอดอ่ะเฮีย
มันต้องเคลียร์ตรงนี้ไปด้วยพี่
เอาเฮียเฮีย
สบายสบายอย่างเงี้ย
เนี่ยมันล้อมกูข้างหน้าข้างหลังมันลำบาก
แล้วผมไม่ลำบากกว่าพี่เหรอ นะ เฮ้ยมายิงเลเซอร์มาเหรอวะ
ไอ้มึงเดินไปไหนอะมึงกลับมานี่ดิ ดาบดาวกระจายอ้าวเฮีย
แล้วมา อ่ะแล้วเมาส์ไปไหนวะกูทำอ่ะ
มึงกลับมาที่ที่บ้านเนี่ยเออ
เลื่อยกูตก
ดาบดาวกระจายดาวกระจายดาบดาวกระจาย
หลายๆคนคงพูดว่าดาวกระจายพอก
ก็กระจายกระจายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยเลื่อยกู
เฮ้ยหลบหลบ
ยาวครับบินยาว
เออมาผมไหมเอาดิเอาดิเอาดิ
กูหยิบไปหยิบเลือดครับ
โหบอสมึง
ปุดปุดปุด
ไอ้เหี้ยเหลือหมื่นเดียวแล้วเว้ย
มันอืดอะอืดอะเลือดเลือดก็แปดแสนนะแปดหมื่น
หมื่นห้าแล้วเว้ยหมื่นสี่แล้วหมื่นสามแล้ว เร็ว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 เชิญยิงเชิญยิง สองแล้วเร็วเร็ว
พี่ ไอสิบสองพี่นั่นนั่นคือแค่แค่แค่บล็อกเดียวมัน
อื้อ
โอ้โห ผมรอดผมเก่งอือ
บล็อกเดียวอะไรพี่มันถูกบล็อกมันเท่ากันไหมเหรอ
ไม่เลยเดี๋ยวบล็อกเดียวตั้ง เฮ้ย
บล็อกเดียวว่าอะไรมัวมัวมัวเลย
อะไร รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด
นี่มัวไว้
เฮ้ยแต่กูอยู่นานนะอยู่นานกับพวกพวกคนบางคนนะเว้ย
เร็ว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 อ้าวเหี้ย
นิกมัว
เร็วเร็วเร็ว
เลยเลยเจ็ดพันแล้ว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 
เร็วเร็ว
เอ้ยลงมานี่
ห้าพันแล้วห้าพันแล้ว
ห้าพันห้าพันห้าพัน
เร็วเร็วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
กูตาย
เร็วจะตายแล้วจะตายแล้วเร็ว
เฮ้ยมันตายไปส่วนหนึ่งแล้วเว้ยได้ยินเสียงอยู่
ตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
เอ้ย
เอ้ยเร็วเร็วพลัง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 ร้อยเดียวอ่าตายแล้ว
ร้อย
เย่
เย้เย้
คนฆ่าเว้ยเป็นไง
เย้
เหนื่อย
มึงมึงดูหลุมศพที่บ้านดิ
เหนื่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
กว่าจะฆ่าบอสได้ตัวหนึ่งแม่งตายไปโอ้โหสิบกว่าศพไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จากไรแมนที่
เออชื่อ
เฮ้ย
ผาย
เท่เว้ย
นี่หัว
หนุ่มสมแม่งโอ้ย
วะเนี่ย
ประดับบ้านพี่
โอ้ย
ร้านประดับบ้าน
การฆ่าบอสครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
เหนื่อย อ่าเจ้านี้ครับจะเอามาอีกเหรอ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ